40 วิโอ้ยมีคำรามด้วย 20 วิสุดท้าย 20 วิสุดท้ายมาโอ้โหโคตรเท่ แพ้เลยโอ้พระเจ้าช่วยทำไมมันทำเหมือน Forsaken ขนาดนี้ครับเนี่ยก็สวัสดีเหล่าคุณผู้ชมทางบ้านทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม Friday Night Funkin' Mod Forsaken นั่นเองนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาต่อสู้กับพวกตัวละคร Killer ใน Forsaken กันนะครับผมว่าพวกเขาจะร้องเพลงกันเพราะขนาดไหนหรือเถื่อนกันแค่ไหนหรือจะทำให้ผมตายเลยหรือเปล่าหรือผมจะยอมแพ้หัวร้อนจนออกเกมนี้ไปเลยหรือไม่จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามกันเลยดีกว่างั้นไปกันเลยงั้นเราก็เริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมอ๋อนี่ free play แล้วก็โอ้ยมี killer อยู่3ตัวให้เรานั้นร้องแรปกันนะครับผมโอ้พระเจ้าช่วยเดี๋ยวเราเริ่มจากตัวละครตัวแรกนั่นก็คือ Coolkid กันดีกว่านะครับผมไปดูกันเลยดีกว่าเอ้ยตัวอะไรวะน่ะเฮ้ย killer อนาคตปะน่ะเฮ้ยเริ่มแล้วคนดูวันนี้ทำอะไรดีโอ้ยเอา boyfriend หลุดมาได้ไงเนี่ยอะใครมาแวะทำไมหน้าตาไม่คุ้นเลยอ่ะเอ้ยฉันมาอยู่ที่ไหนกันนะปีปาโปบอ้อยใครอ่ะโอ้โหเงาคุ้นๆเว้ยเอ้ยโอ้โหตัวแดงจัดเลยสวัสดีฉันชื่อว่าเด็กแดง Coolkid เฮ้ยนายคือ Coolkid เหรอรู้ไหมว่าฉันเป็น FC นายมากเลยนะนายทั้งน่ารักทั้ง popular ฉัน FC นายมากเลยอ่ะอ้อยขอลายเซ็นหน่อยครับพี่อยากร้องเพลงด้วยมากเลยอ่ะเฮ้ยจริงปะเนี่ยอ้อย Coolkid ดีใจอ่ะ Coolkid จะกินแล้วป่ะงั้นการร้องเพลงกันเลยดีกว่า Coolkid ชอบร้องเพลงอ่ะ น่าไปพลาดเถื่อนจังวะ เฮ้ยเกมเริ่มแล้วคนดูมาแล้วว้าวโอ้ยเหมือน Forsaken มากโอ้โหภาพสวยชัดคมแล้วก็เหมือนโอ้โห Friday Night ผสม Forsaken อย่างสมบูรณ์แบบนะครับผมมาตามผมร้องเพลงแล้วโอ้โหเฮ้ยทำเป็นเล่นไม่โอ้ยไม่ได้เล่นแนวกดนานซวยแล้วผมจะตายไปเนี่ยไม่ได้เล่นแนวกดนานมากแต่ว่าจะพยายามเอาแล้วกันนะครับผมมาตื้อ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 โอ้ยเอ้ยอะไรพิซซ่าพิซซ่าอะไรอ๋อเพิ่มเลือดเพิ่มเลือดโอเคอ๋อหลอดเราคือเป็นหลอดเลือดนะครับผมถ้าเลือดหมดตายแน่เลยแย่แล้วโอ้ยต้องจริงจังแล้วคนดูแป๊บนึงนะน่าจะได้อยู่อ่ะโอ้เอาละเฮ้ยพิซซ่ามาโอเคได้พิซซ่าแล้วขอพิซซ่าหน่อยละกันนะโอ้โหคลิปแรปคนดูถ้าถือว่าหายากนะครับเนี่ย Coolkid แรปโชว์เนี่ยเอาสวยสวยพิซซ่าพิซซ่าพิซซ่าอยากได้พิซซ่าเพราะจะตายแล้วเลือดเหลือ68เลือดเหลือ68โอ้ยโอ้ยเจอใน Forsaken ไม่พอเจอใน Friday Night อีกซวยผมเลือดเหลือน้อยอ้าวไม่ได้เล่นแนวนี้นานตายเลยคนดูแล้วประเด็นคือผมไม่ได้เล่นแนวนี้มานานมากไงคนดูผมเริ่มแล้วลืมวิธีการกดแบบให้ถูกจังหวะไปนานแล้วว่าโอ้ทำไงดีโอเคผมจะพยายามละกันเนาะหรือว่าอย่างนี้ผมต้อง summon คุณกันมาช่วยแล้วเนี่ยโอเคไม่เป็นไรน่าจะไหวอยู่ต้องแรปโชว์หน่อยละกันนะผมไม่ยอมแพ้หรอกไอ้ Coolkid แกจะแรปเก่งคนเดียวไงไอ้ฉันเล่น Forsaken มานานฉันก็ต้องแรปเป็นบ้างแหละนะเอามาโอเคได้อยู่ยังรอดอยู่คนดูเลือด80เอ้ย Gravity Coil อันนี้คือโหมดอะไรอะ what เปลี่ยนโหมดเหรอหรือว่ายังไงอ๋อมันโยกซ้ายมันโยกขวาคนดูย่อมันขี้โกงนี่หว่ามันทำให้ผมนั้นสับสนง่ายขึ้นอ๋อโอเคน่าจะได้อยู่โอเครอบนี้มาไกลขึ้นละได้อยู่กินพิซซ่ากินพิซซ่าเพิ่มเลือดเพิ่มเลือดเพิ่มเลือดดีนะมีให้เพิ่มเลือดเรื่อยๆโอเคสวยเฮ้ยเลือดเยอะอยู่เลือดเยอะอยู่โอ้ยสมาธิผมอ้าวอย่าไม่อยากตายแค่ตายใน Forsaken ก็ทรมานแล้วต้องมาตายในนี้ก่อนไม่น่าดีโอเคได้พิซซ่านะครับผมขอบคุณมากเอเลียสเอเลียสอยู่ไหนไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าช่วยผมได้เยอะมากไม่งั้นผมก็คงตายโอ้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 เดี๋ยวตาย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 โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเริ่มเครียดเริ่มเครียดแล้วเริ่มเครียดแล้วโอเคโอเคจริงจังก่อนจริงจังก่อน Coolkid ได้ร้องเพราะมากเพื่อนแต่ฉันจะตายแล้วฉันจะตายแล้วฉันจะตายแล้วโอเคสวยอะไรอ่ะ no speed 4โอ้โห no speed เร็วขึ้นอีก เยี่ยมเลย Coolkid นายนี่ร้องเพลงเก่งไม่พอนายนี่โกงเก่งเหมือนกันโอ้สวยแล้วอู้เร็วมากเร็วมากสวยแล้วผมอู้โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ยังไม่ตายยังไม่ตายเหลือเวลาอีก1 นาทีเกมจะจบแล้วจะจบเกมแล้วคนดูจะจบเกมแล้วโอ้โห no speed มันปรับเร็วเกินผมไม่ชินโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่จะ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 อ้าวโอ้ยรอดได้ไงวะโอเคยังรอดอยู่ยังรอดอยู่โอ้แค่ Coolkid ตัวเดียวก็เอาผมตายเลยเนี่ยมา ขอจริงจังแป๊บเอ้ยเอ้ยพิซซ่าขอพิซซ่าโดยด่วนพิซซ่าเนี่ยพลาดไม่ได้คนดูถ้าพลาดเดี๋ยวผมตาย คือพลาดปุ๊บคือเลือดหายไปเยอะแน่โอเคได้อยู่คนดูได้อยู่พิซซ่ามาแล้วพิซซ่ามาแล้วโอเคสวยขอบคุณมากขอบคุณสำหรับพิซซ่านะเอเลียสเอเลียสอยู่ไหนไม่รู้แต่ว่าตอนนี้ผมนั้นต้องช่วยจัดการทุกอย่างโอ้ยไฟคืออะไรคืออะไรไฟคืออะไรไม่ได้ดูบรรยากาศเลยผมกดปุ่มอย่างเดียวเลยผมกลัวแพ้กลัวแพ้มากอ้ออ้ออ้อพิซซ่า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 โอ้ยไม่ได้พิซซ่า แพ้เลยโอ้ยคือผมยอมรับเลยว่าเกมแนวกดผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่อ่ะแต่ผมจะพยายามผ่านให้ได้แล้วกันกลับมาถึงจุดดีแล้วมาโอ้โหแล้วรอบนี้ก็คือ random note คนดูคือ speed มันจะขึ้นขึ้นลงลงนะฮะคือมันมาเร็วมาช้าผสมกันโอ้โหเริ่มยากแล้วไอ้ Coolkid นายนี่เหลี่ยมเก่งจริงๆนะฉันอุตส่าห์เป็น FC ได้นะในฐานะ boyfriend ที่เป็นแรปเปอร์มาเนิร์ดนานนะแกจะมาเหลี่ยมกับฉันอย่างนี้ไม่ได้นะไอ้ Coolkid ซวยผมจะตายไหมเนี่ยอย่ามือผมไม่ยอมตายผมจะไม่ยอมตายซวยโอ้ยร้อนแล้วร้อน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 คืออะไรคืออะไรไม่รู้คืออะไรไม่รู้แต่ว่าผมจริงจังก่อนเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายโอเคโอเคได้พิซซ่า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 โอเคโอเคจริงจังแป๊บจริงจังก่อนจริงจังก่อนแบ็คเดี๋ยวตาย โอเคโอเคผมว่าได้อยู่ผมว่าได้อยู่ผมว่าได้อยู่โอ้ย ยังไม่จบอีกยังไม่จบอีกยังไม่จบอีกจบได้แล้วจบได้แล้วผมจะตายแล้วเนี่ยโอ้ยไม่ชอบแนวนี้เลยพอเล่นไม่เก่งนี่แหละโอเคยังรอดอยู่ยังรอดอยู่จริงจังก่อน โอเคโอเคผมว่าอาจจะไหวอาจจะยังอาจจะไหวอาจจะไหวอาจจะไหวโอเคได้พิซซ่าพิซซ่าได้พิซซ่าสวยสวยสวยจบเพลงเหอะจบเพลงเหอะเฮ้ยอีก10 วิโอ้โหเพลงเฮ้ย spooky scary skeleton everybody but me ตื้อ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 เอ้จ้า เฮ้ยโคตรเท่ โคตรชอบเพลงเพลงดีมากคนดูผมชอบช่วงท้ายอ่ะที่มันเป็นแบบ spooky scary skeleton โคตรเท่เลยอ่ะโอ้มันเท่อะไรขนาดนี้วะเนี่ย Coolkid กดพลาดไปโอ้ <laughs> กดพลาดไปเกือบครึ่งคนดูผมกดโดนแค่66เองนะศัตรูตัวฉกาจตัวต่อไป 1x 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 4นั่นก็คือ 1x 4นั่นแหละครับคุณผู้ชมทางบ้านแหมตัวนี้จะเป็นยังไงจะเก่งกาจแค่ไหน 1x จะดุเดือดทำให้ผมนั้นกรี๊ดเหมือน Coolkid ได้หรือเปล่ารอรับชมกันดีกว่านะครับผมแต่ก่อนที่จะไปรอรับชมกันก็ต้องอย่าลืมไปลองใช้บริการ Salad Bux ร้านเติม Robux ราคาถูกเริ่มต้นเพียงแค่35 บาทเท่านั้นใช้เวลาน้อยที่สุดแค่5 นาที Robux ก็เข้าแล้วระหว่างเติมก็เล่นได้ อยากซื้อของใน Grow a Garden ก็มีหมด แถมยังมีบริการกด game pass map ต่างๆ อีกเพียบเลยนะนึกถึงร้านดีๆ ต้อง Salad Bux ขอขอบคุณร้าน Salad Bux ด้วยนะครับผมที่เป็นสปอนเซอร์ให้เราในคลิปวิดีโอนี้นั่นเองนะครับผมใครที่สนใจร้านเติม Robux ราคาถูกก็ไปใช้บริการกันได้นะครับส่วนเดี๋ยวตอนนี้เราเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะครับผมโคตรชอบอ่ะคนดูหน้า loading คือแบบ Forsaken เป๊ะเลยแล้วก็เอาไม่มีหน้า loading อะไรเลยเหรอไม่มี intro cutscene แล้ว 1x เอาเลยโอ้โหแรปโหดคนดู 1x เปิดมาแรปเลยเขาไม่มี cutscene อะไรให้เราดูด้วยไงคือแบบเปิดมาเขาก็ต่อยกับผมเลยโอ้โหเพลงยากกว่าโน Coolkid อีกสวยละโอ้ไอ้ 1x รอบนี้มันจะมี skill อะไรวะเนี่ยแค่ Coolkid เมื่อกี้ผมก็จะตายอยู่แล้ว 1x จะมีพลังอะไรล็อกขาผมหรือเปล่าที่ก็ไม่เหลือไปไป infection แล้วก็ได้พิซซ่าไปนะครับผมขอบคุณเอเลียนมากที่คอย support ตัวผมจะตายแล้วเหลือ21แล้วคนดูทำไงดีจะรอดไหมก็ไม่แน่ใจแต่ว่าตอนนี้มันแรปโหดมากโอเคป่ะตามผมแล้วตามผมแล้วตามผมแล้ว ยังไม่ทันเล่นถึงไหนเลยพี่จ๋าช่วยหนูด้วยหนูไม่ไหวแล้วขอใหม่ขอใหม่เลยคนดู 1x มันยังไม่ทันใช้ skill อะไรเลยอ่ะทำไมมันโหดจังแวะมารอบนี้เดี๋ยวผมเอาจริงละผมต้องชนะมันให้ได้มา เฮ้ยเอ้ยรอบนี้ทรงดีรอบนี้ทรงดีต้องจริงจังแล้วต้องจริงจังแล้วผมต้องเมมแล้วคนดูนี่แค่เจอ 1x นะเนี่ย 1x เก่งกาจใช้ได้เลยเนี่ยถ้าอนาคตมี slasher มาผมไม่ต้องไปแข่งแรปเปอร์คีคีมาม่าใส่มันเลยเหรอต้องแข่งแบบแรปภาษาเจสันนะคนดูโอ้โหเหลือ6จะตายอยู่แล้วจะตายอยู่แล้ว ไม่รอดโอเคมาครับคุณผู้ชมทางบ้านรอบนี้ผมว่าน่าจะพร้อมแล้วว่าแต่เมื่อกี้ Easter egg เกี่ยวกับต้นไม้ของโรชาไม่ก็เจลวทีป่ะคุณน่าจะใช่แต่ว่ารอบนี้ผมน่าจะพร้อมแล้วไป warm มาเพิ่มมานิดนึงไม่รู้ว่าจะเล่นดีขึ้นมาไหมนะครับผมรอบนี้ก็อาจจะลองดูแล้วกันนะจะพยายามอย่างสุดความสามารถแล้วกันในการผ่านไอ้เจ้า 1x ตัวนี้ให้ได้ให้ตายเถอะทำไมในการเอาชีวิตรอดจากตัว main ของตัวเองทำไมมันยากขนาดนี้ครับเนี่ยคนดูอุ้ยโอ้โหแล้วเพลงตอนนี้มันจัดมาโอเคกินพิซซ่าก่อนกินพิซซ่าพิซซ่าเนี่ยตัวสำคัญเลยปล่อยให้ 1x เขาแรปไปก่อนแรปไปเลยเพื่อนมาตาฉันแรปบ้างโอ้ยผมไม่ชอบไอ้สลับซ้ายขวาซ้ายขวาเลยโอ้ยโอ้โหอย่างน้อยก็ได้กินเกือบตายเดี๋ยวเราจะรอดไหมเนี่ยจะรอดไหมเนี่ยจะรอดไหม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 ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่โอ้ยรอดได้ไงวะรอดได้ไงเอ้ยเปลี่ยนแล้วคนดูโอ้โหพื้นเปลี่ยนนะครับผมว้าวเป็นตารางหมากรุกนะฮะค่อนข้างที่จะเท่เอาแล้ว 1x เริ่มเล่นลูกเล่นแล้วไงคนดูแค่ไม่มีลูกเล่นผมก็เริ่มเล่นยากแล้วเนี่ยโอ้พระเจ้าช่วยโอเคพิซซ่ามาแล้วขอบคุณมากเพื่อนได้พิซซ่าแล้วอุ่นใจ ทอดนี้แหละเล่นง่ายขอบคุณมากเพื่อน โอเคได้อยู่ไอ้ 1x แกทำไว้แสบมากเลยนะฉันอุตส่าห์เป็น main แกเลยนะฉันชอบเล่นตัวละครนายมากเลยเพราะมันสนุกโอ้ยซวยกินพิซซ่าทันไหมนะโอเคเหมือนจะกินทันนะโอเคยังได้อยู่ยังได้อยู่เฮ้ยเพลงหนุกดีคนดูตอนกดมันมากแบบเพลงโคตรเพราะแต่ว่าตอนนี้ตาผมกดแล้วโอเคมาร้องไปดึกทีที่ไอ้ 1x ฉันก็ร้องเพลงได้เหมือนนายเหมือนกันนั่นแหละโอ้ยท่อนนี้ร้องง่ายท่อนร้องง่ายผมนี่ชอบเพราะไม่ต้องร้องอะไรเยอะโอเคส่วนตอนนี้ตาผมแล้วอะ พิซซ่าแล้วเลือดเพิ่มเลือดเพิ่มแล้วเลือดเพิ่มแล้วพยายาม save เลือด save เลือดต้องลองห้ามผิดลองผิดแล้วเลือดลดเยอะโอเคตอนนี้ได้อยู่อีก1 นาทีอีกนาทีก็จะจบราวแล้วจะจบราวแล้วผมต้องรอดออกไปให้ได้ผมต้องรอดออกไปให้ได้โอเคสวยได้พิซซ่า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 โอเคเอ้ยเอ้ยมีโอ้โหเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วมี bug มี bug 1x มันเล่นกับผมแล้วคนดูอุ้ยมันมีเสียงนี่ด้วยเสียงในเกมอ่ะ Easter egg เกี่ยวกับ 1x นะฮะโอ้ยอุ้ยแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วโอ้มันมีโน้ตเสริมสวยผมจะตายแล้วผมจะอุ้ยสวยผมติดพิษผมติดพิษแย่ละแย่ละแย่ละ โอ้โอเคโอเคได้พิซซ่าได้พิซซ่าได้พิซซ่าโอ้ยสวยสวยโอ้โหแพ้เลย แพ้เลยโอ้อุตส่าห์มาไกลแล้วเสียดายคนดู 1x มันเหลี่ยม โอ้ยสวยโอ้โหมาอีกแล้วผมมาถึงจุดนี้แล้วคนดูโอ้โหรอบนี้จะรอดไหมเนี่ยแป๊บนึงนะผมพยายามแยกแยะให้ได้โอ้โหโอ้ยโดนกิดโอ้โหตายเฮ้ยรอบนี้ผมเลือดเกือบ100คนดูมีหวังมีหวังเอาซวยแล้วเริ่มเอาหวังแทนเออไม่ใช่แปลกๆแย่ละเฮ้ยจะตายโอ้โหโอเคเลือด85คนดูได้อยู่ได้อยู่รอบนี้มีโอกาสรอดนะครับโอเคปะผมขออนุญาตจริงจังเกมบี้นะครับตอนนี้ต้องจริงจังละเดี๋ยวตายไม่ได้ผมไม่อยากเริ่มไปอ้อยซวยแย่ละแย่ละโอ้โหติดกิจจนได้ถ้าติดกิจอย่างนี้ไม่ดีแน่ๆคนดูแป๊บนึงนะจริงจังก่อนพิซซ่าพิซซ่าโดยด่วนพิซซ่าโดยด่วนซวยกินทันไหมโอเคทัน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 โอ้จะตายจะตายแล้วจะตายโอ้โหโอ้โหโอ้โหพิซซ่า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 โอเคสวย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 อย่าได้ผมก็ได้กินพิซซ่าโอ้โหไม่รอดโอ้ยสวยแล้ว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  เฮ้ยเฮ้ยเอ้า เอ้าเมื่อกี้คิดว่าผ่านแล้ว โดนหลอก เฮ้ยผ่านแล้วคนดูมาถึงตรงนี้แล้วโอเคสวยสวยสวย20วิสุดท้าย20วิสุดท้ายมาโอ้โหโคตรเท่เท่จัดอะไรวะเนี่ยโย่ พระเจ้าช่วยโอ้โหโคตรอลังการสวยเดี๋ยวแพ้เดี๋ยวแพ้เดี๋ยวแพ้จริงจังก่อนจริงจังก่อนแม็ก โอ้ยผมจะตายแล้วคนดูพิซซ่าด้วยด่วนเลยพิซซ่าพิซซ่าพิซซ่าโอเคได้กินโดนกินโดนแต่ว่าขอรอดได้ไหมขออ๋อไม่ผ่าน <laughs> Friday Night แนวนี้สำหรับผมแม่งโคตรยากเลยโอ้20วิสุดท้ายรอดเธอขอร้องผมติดอยู่ตรงนี้มานานมากเอ้าซวย อ๋อจะตายแล้วซวย จริงจังแป๊บนึงนะคนดู เฮ้ยจบแล้วในที่สุดก็ผ่านแล้วคนดูรู้ไหมว่าไอ้เจ้าวันเอ็กตัวเมื่อกี้มันฆ่าผมไปกี่รอบแล้วคุณผู้ชมทางบ้านโอ้ยก็จะผ่านลูกพี่วันเอ็กไปได้ลูกพี่วันเอ็กวิตามินพี่โคตรเก่งเลยอ่ะผมใช้เวลาสู้กับวันเอ็กมาชาติหนึ่งได้คนดูให้ตายเถอะ โอ้ โอ้ยนี่แค่ 1x นะเนี่ยเอาซะปวดมือเลยเนี่ยไอ้ mod นี้มันจะไม่จบคนดูเหลือ killer คนสุดท้ายนั่นก็คือลูกพี่ John Doe นั่นเองนะครับผมต่อให้ตอนนี้มือเริ่มปวดแล้วแต่ว่าผมว่าน่าจะยังไหวอยู่เพราะฉะนั้นไปเราไปสู้กับลูกพี่ John Doe กันต่อเลยดีกว่านะครับผมไป let's go เอ้ยกาชาปูนคนดูโคตรเท่ เฮ้ยเข้ามาในเกมมี cutscene นะครับผมอะไรอ่ะดวงจันทร์ว้าวพระจันทร์สุดแสนสวยนี่มันอะไรกันแล้วก็ว้าว อุ้ยมี cutscene เล็กๆน้อยๆนะครับผมภาพสวยมากแถมเป็น John Doe เวอร์ชัน skin แบบ rework ด้วยโอ้เฮ้ยดนตรีโคตรมันย่อดนตรีมันจะมันไปไหนวะเนี่ยโอเคมา เฮ้ยก็ดูเหมือนจะไม่ยากหรือเปล่าเฮ้ยเทียบกับลูกพี่ 1x แล้วดูง่ายกว่าเยอะเลยแฮะคนดูแต่เรายังประมาทไม่ได้ต้องรอดูก่อนว่าจะยากขนาดไหนนะครับผมตอนนี้ก็นั่งฟังไปก่อนละกันเนาะนั่งฟังเพลงแรปไปก่อนย่อ โอเค โอเคได้อยู่ไม่ยากไม่ยากเจอเราผ่านลูกพี่ 1x มาแล้วลูกพี่ John Doe ไม่ยากหรอกอุ้ยอะไรอ่ะโอ้โหพี่จะเล่นลูกเล่นอะไรเสริมให้ผมหรอผมไม่ยอมแพ้หรอกนะผมผ่านลูกพี่ 1x มาได้แล้วผมไม่กลัวอะไรทั้งนั้นนี่อ่ะ ทำไมรู้สึกว่าลูกพี่ John Doe เพลงง่ายกว่า 1x อีกอะคนดูส่วนตัวนะเนี่ยผมแทบเลือดไม่ลดเลยอ่ะเลือดแทบไม่ลดเลยนะเนี่ยโอเคไม่เป็นไรเอาเป็นว่าสู้ต่อละกันดาวมาลูกพี่ John Doe ผมพร้อมละโอเคได้อยู่ได้อยู่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตื้อตื้อตื้อเอ้ยแต่เพลงเพอนะของลูกพี่ John Doe เพลงเพอนะ เฮ้ย ว้าว เหมือนมีเสียงร้องเลยอ่ะคนดูท่อนนี้เหมือนมีเสียงร้องเลยอ่ะเอ้ยโคตรเท่โย่ ถึงแม้ว่าเพลงอาจจะไม่ยากแต่บอกเลยว่าโคตรเท่นะผมเฟี้ยวจัด โย่ mod นี้โคตรดีคนดูเสียเวลาผมมากไม่ใช่หมายถึงว่าใช้เวลาเล่นนานมากแต่ว่าสนุกนะคนดูยอมรับเลยว่าตอนเล่นโคตรมันใครที่มีคอมพิวเตอร์ต้องไปหาเล่นแล้วหรือเปล่า หูเพลงดีจัดคนดู เฮ้ย เฮ้ยลูกพี่ John Doe อาจจะไม่ยากแต่ว่าเพลงหนุกคนดูเน้นสนุกเน้นมัน เฮ้ยดีจัดมา แล้วไงต่อเอ้ยอีก40วิ40วิโอ้ยมีคำรามด้วยว้าวลูกพี่เอาจริงแล้วเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยมีอะไรเสริมโอ้ย่อย่อโอ้ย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 ผมเริ่มขนลุกเลยเนี่ยอะไรวะเนี่ยโอเคโอเคอย่างน้อยเนื้อก็ไม่ยากมากโอเคได้อยู่20วิสุดท้าย23วิสุดท้ายผ่านเถอะเหมือนลูกพี่ John Doe จะไม่มีลูกเล่นเยอะนะครับคนดูเขาจะเน้นแบบ เน้นเพลงมันมากกว่าเน้นบรรยากาศเน้นบรรยากาศก็ดีแล้วพี่ผมไม่อยากเจอเพลงยากแล้วให้ 1x เพลงยากอยู่คนเดียวพอแล้วก็เหมือนจะจบแล้วนะครับผมโอเคเรียบร้อยเย้ ชนะตัว John Doe take เดียวผ่านคนดูไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่เพราะลูกพี่ John Doe ลูกเล่นไม่เยอะนะครับผมดูออกได้ไม่ค่อยยากสักเท่าไหร่นะครับผมโอ้ อยากจะร้องไห้โอเคครับสำหรับ mod Friday Night Funkin' Forsaken ก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับคุณผู้ชมทางบ้านบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่ง mod ที่คุณภาพแล้วก็ผมโคตรชอบเลยคนดูใครที่เป็นด้อม Forsaken แล้วก็อย่าลืมไปลองโหลด mod นี้มาเล่นกันนะครับผมบนมือถือมีไหมไม่แน่ใจแต่บนคอมมีแน่นอนนะครับผม ซึ่งบอกเลยว่า mod ดีมากเดี๋ยวผมพาดูแต่ละโซนก่อนจบคลิปละกันเนาะอันนี้ก็จะเป็น shop ร้านค้านะครับผมอ้าว shop ยังใช้งานไม่ได้โอเคไม่เป็นไรงั้นก็ไปดูเครดิตคนสร้างกันดีกว่านะครับผมโอ้โหเครดิตคนสร้างนี่เหมือนแบบตัวละครใน Forsaken ทุกประการอะคนดูดูดิเห็นไหมโคตรสวยอะเหมือน skin Forsaken เลยโย่ โอ้โหผู้พัฒนาเยอะมากนะครับผมก็ขอขอบคุณผู้พัฒนาทีมสร้างใน mod นี้มากๆเลยนะครับผมที่ได้สร้างผลงานดีๆ แบบนี้ให้พวกเรานั้นได้รับชมหรือได้เล่นกันนั่นเองนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าเพลงใน mod นี้มันมากและสนุกมากเลยนะครับผมต้องขอบคุณพวกเขาจริงๆที่ทำ mod คุณภาพดีอย่างนี้มาให้เราได้เล่นกันนะครับคุณผู้ชมทางบ้านโอเคสำหรับ mod Friday Night Forsaken ขอเอาไว้ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ
3, 2, 1, go!
Three, two, one, go!